เรามาเจอกันในอีกหนึ่งบทเรียนแล้วนะครับ วันนี้ผมขอยืมงานของรุ่นพี่ที่ทำงานเก่ามาเป็นตัวอย่างในการสอนหน่อยนะครับ คำสั่งที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้ ผมจะเน้นในส่วนของคำสั่ง นี้นะครับ Curve Network คำสั่งนี้นะครับ เป็นคำสั่งที่สำคัญมากในการขึ้นชิ้นงานใน Rhino นะครับคำสั่ง Curve Network มีชื่อจริงๆว่าผมกด Shift นะครับ ผมกด Shift คลิกขวาดูชื่อเต็ม Surface from Network of Curve นะครับ อันนี้ชื่อจริงมันแต่ผมขอเรียกเป็นชื่อเล่นว่า Curve Network แล้วกันนะครับคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่จะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือคำสั่ง Offset Surface นะครับ ใช้บ่อยมากในการขึ้นชิ้นงานเห็นไหมครับว่างานหนึ่งชิ้นนี่ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนหลายอัน ปกติแล้วเราวาดงานใน Rhino เราอาจจะวาดงานหลายๆชิ้นแล้วมาประกอบรวมกันเป็นงานหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนของชิ้นงานในชิ้นนี้ที่ผมจะมาสอนการใช้คำสั่ง Curve Network คือส่วนนี้นะครับ คำสั่งในส่วนนี้ตอนนั้นพี่เขาขึ้นด้วยคำสั่ง Curve Network นะครับ แต่ว่าไม่รวมถึงลายนะครับ ลายนี้ไม่เกี่ยวนะครับลายนี้เกิดจากการที่เราวาดเส้นแล้วก็ดับลงไปบน Surface ที่ได้จากการใช้คำสั่ง Curve Network อีกที แต่ว่าผมจะมาสอนในภายหลังแล้วกัน ฉะนั้นวันนี้เราจะมาสนใจประเด็นในการวาดรูปทรงอันนี้ ฉะนั้นส่วนอื่นผมขอ ผมคลิกเมาส์ปุ่มกลางนะครับ จะมี Pop up ลัดขึ้นมากดหายไปก่อน ผมขอเพจนะครับ ปิดไปก่อนอันนี้เส้นนี้ไม่เกี่ยวขอหายไปก่อน อันนี้นะครับจะเป็นเส้น curve ที่วาดเพื่อจะนำมาใช้กับคำสั่ง Curve Network นะครับ หลักการทำงานของคำสั่ง Curve Network นี่จะเป็นลักษณะของการดัดโครงลวดแล้วก็ผ้ามาคลุมนะครับ เส้น curve ที่เราวาดนี้ เป็นเหมือนสดังเอ่อเป็นเหมือนเป็นเหมือนโครงลวดแล้วกันนะครับส่วน Surface ที่เกิดจากคำสั่ง Curve Network ก็คือผ้าที่เรามาคลุมบนโครงลวดนี้นะครับ เราวาดโครงลวดไว้แบบไหน Surface ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะดังเส้น curve ที่เราวาดไว้นะครับ เหมือนเราดัดโครงลวดไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ผ้ามาคลุมครับ ก็จะได้รูปทรงตามโครงลวดนั้น ส่วนวิธีการวาดเส้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดใช้ Rhino อาจจะยังไม่รู้เทคนิคบางอย่างในการวาดเส้น อาจจะรู้สึกว่ามันวาดยากเหลือเกินนะครับถ้าเกิดเป็นผมรูปทรงแบบนี้นะครับ ผมจะเริ่มวาดจากสองเส้นนี้ก่อน เส้นที่ยังไม่วาดผมจะขอคัดไปก่อนนะครับ Ctrl X ผมจะใช้คำสั่ง Curve นี้นะครับ ขอปิด Snap ไปก่อน วาดเส้น Curve ทั้งสองเส้นนะครับ แล้วก็เรียก Point ขึ้นมาดัดจนได้รูปทรงที่สวยงาม แต่ผมไม่ขอวาดใหม่นะครับ ผมขอใช้คำสั่ง เอ้ยผมขอใช้เส้นเดิมนี้เลย ต่อไปก็จะมาวาดเส้นที่เป็นแกนบังคับความสูงของ Surface นะครับ วาดหน้าบนเนี่ยแหละครับ ดัดเส้นให้สวยงาม ตรงนี้ผมขอเปิด Snap เพื่อจะได้ Snap จุด End ปิดไปก่อน ดัดให้สวยงามจากด้านบนนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาดัดความสูงด้านข้างนี้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าจุดมากไปหรือน้อยไป เพื่อนๆสามารถใช้คำสั่ง Rebuild ในการเพิ่มหรือลดจุดได้นะครับ คลิก Rebuild แล้วคลิกเส้นครับ คลิกขวา นี่คือจุดเดิมที่มีนะครับ เพื่อนๆอาจจะให้มากกว่าเดิมก็ได้ สัก สิบสี่ จุดเห็นไหมครับว่าจุดจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าการใช้คำสั่ง Rebuild จำนวนจุดจะเป็นระยะทางของจุดจะเป็นการเฉลี่ยเอาของโปรแกรมนะครับ ผมขอ undo ไปก่อน แต่ว่าถ้าสมมติผมต้องการจะเพิ่มจุดเฉพาะบางตำแหน่งเท่านั้น สมมติว่าตอนนี้ผมไม่มีจุดนี้ ผมต้องการเพิ่มจุดในตำแหน่งนี้ มีคำสั่งหนึ่งครับในการเพิ่มจุด ปกติอันนี้คลิกซ้ายเป็นการเลือกเรียกจุดขึ้นมาดัด คลิกขวาเป็นการปิดจุด ถ้าผมคลิกค้างไว้นะครับ จะมีคำสั่งให้เลือกเพิ่ม มาตรงคำสั่งนี้นะครับคำสั่งนี้นะครับ ผมต้องคลิกขวานะครับ ตรงนี้เป็นการคลิกขวา คลิกขวา ผมมาคลิกเส้นที่ต้องการเพิ่มจุด เห็นไหมครับว่าผมสามารถเลือกได้ว่าผมที่จะคลิกเพิ่มจุดตรงไหน ผมคลิกเพิ่มจุดตรงนี้ แล้วก็เพิ่มจุดตรงนี้ด้วย เมื่อผมเพิ่มจุดจำนวนที่พอใจแล้วผมก็คลิกขวายกเลิกคำสั่งไป เห็นไหมครับว่ามีจุดเพิ่มขึ้นมา ให้ผมดัดเพิ่ม ผมก็ดัดเส้นด้านข้างจนสวยงามเป็นที่พอใจ ผมขอปิดจุดแล้วก็ลบเส้นนี้ไปก่อน ผมขอใช้เส้นเก่านะครับ หลังจากที่เพื่อนๆวาดเส้นควบคุมความสูงด้านข้างเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็ต้องมาวาดเส้น ในแนวแกนของ V นะครับ หรือว่าแนวขวางนี้ โดยวาดเส้นตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน ผมจะใช้คำสั่ง arc ครับ เปิด snap ก่อน ไป snap end ตรงปลายเส้น snap end snap end snap end ครับ จากนั้นก็วาดเส้นหน้าตัดด้านนี้ ผมใช้คำสั่ง arc เหมือนเดิมนะครับ ช่วยในการวาดเส้นหน้าตัด ผมจะใส่กี่เส้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าต้องการเพื่อนๆต้องการให้รูปทรงเป็นยังไง เมื่อใช้คำสั่ง Curve Network ผมขอลบไปก่อน ผมขอใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอเลือกคำสั่ง arc ใหม่ ใส่ตรงนี้ด้วย โอเคครับ ตอนนี้ผมมีเส้นในแนว V หรือเส้นหน้าตัดอยู่ สาม เส้นแล้ว น่าจะเพียงพอสำหรับให้ผมได้รูปทรงที่ต้องการแล้ว ผมคลิกเลือกคำสั่งทั้งหมดนะ เอ้ย เลือกเส้นทั้งหมดนะครับ เลือกเส้นทั้งหมดก่อนที่ต้องการเอามาทำ Curve Network ผมเลือก Curve Network ครับ Option ตรงนี้ ถ้าเรายิ่งเพิ่ม ไอ โอ Curve ของจะของ Surface จะยิ่งมาก ถ้าเรายิ่งใส่จำนวน ศูนย์ จุดเยอะ หรือว่าเลขตัวนี้ยิ่งน้อย จำนวน ไอ โอ Curve ยิ่งมากนะครับ ไอ โอ Curve ก็คืออะไร เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ผมกดโอเคไปก่อน ต้องคลิกขวาเพื่อจะดู wireframe นะครับ เส้น ไอ โอ Curve ก็คือเส้นที่เป็นโครงสร้างของ Surface นี่นะครับ ผมขอ undo ไป แต่ว่ามากไปมันก็ทำให้เครื่องประมวลผลช้านะครับ เนี่ยนะครับ ผมกำหนดให้ตัวเลขน้อยลงไปอีก ก็จะมากขึ้นไปอีก แต่ว่าความเที่ยงตรงของ Surface กับเส้น Curve ที่เราวาดก็จะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ แต่ว่าเยอะไปก็ไม่ดี เครื่องมันจะช้า แล้วเวลาเราเรียก point ขึ้นมาดัด Surface ที่ได้จาก Curve Network point มันจะเยอะจัดนะครับ ทำให้เราดัดอะไรเพิ่มไม่ได้มาก ผม undo ไปก่อนแล้วเลือก Curve Network ใหม่ ผมกำหนดไว้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็กำลังดีแล้วครับ ขอดูที่ Shade View หลังจากที่เราได้ Surface มาแล้วนะครับ จะดูว่าด้านใต้ยังไม่มีความหนาเลย เป็นแค่ Surface ธรรมดาเองอะ ถ้าผมต้องการสร้างความหนา ผมจะใช้คำสั่ง Offset Surface นะครับ เลือกคำสั่งนี้ครับ Offset Surface หลังจากที่เลือกคำสั่งแล้ว ผมอาจจะเลือกคำสั่งก่อนก็ได้ มาเลือก Surface ที่ต้องการ Offset คลิกขวา คลิกขวาเสร็จจะมีทิศทางของลูกศรบอกว่า Surface ที่ได้ใหม่จากการ Offset นั้น จะมีทิศทางที่กำเนิดขึ้นมาจากด้านบน Surface เดิม แต่ถ้าผมคลิกที่ตัว Surface นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที เป็นการกลับทิศทางของของลูกศรนะครับ Surface ใหม่ที่ได้ก็จะมาเกิดด้านล่างเนี่ยนะครับ ผมลองสร้าง Surface ที่เกิดด้านล่างแล้วกันนะครับ กำหนดให้ระยะห่างผมคีย์ค่าลงไปจาก Surface แรก ศูนย์จุดห้า ผมกด Enter หรือคลิกขวานะครับ นี่นะครับ Surface ที่เกิดใหม่จะอยู่ด้านล่างนี้เป็นความหนานะครับ แต่สังเกตว่า Surface ที่เกิดด้านล่างนี้ก็ยังเป็น Surface อยู่ไม่ได้ไม่ได้เป็น Solid คำสั่ง Offset Surface มี Option ให้เลือกตรงนี้นะครับ ผมคลิกเลือกคำสั่ง Offset เลือก Surface คลิกขวา ถ้าผมคลิกเลือก Solid นี้นะครับ หลังจากที่ผม Offset ไปแล้ว Surface ใหม่ก็จะถูกปิดกับ Surface เดิมเป็น Solid ให้เลยนะครับ อย่างผมขอกลับทิศทางลูกศรให้เป็นด้านล่าง ผมอยากจะให้ Surface นี้กลายเป็น Solid ที่มีความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ผมคีย์ค่าลงไปนะครับ ให้หนา ศูนย์จุดหก เลือก Solid ไปแล้ว กดคลิกขวาหรือ Enter นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ ผมได้ Solid ขึ้นมาแล้ว มีความมีความหนาด้วย จาก Surface เมื่อกี้กลายเป็น Solid ที่มีความหนา ศูนย์จุดหก นะครับ แต่จะสังเกตว่าเอ่อ Object ที่มีลักษณะปลายแหลมเวลาเรา Offset Surface ลงมาตรงปลายแหลมนี้จะแตกนะครับ ส่วนมากผมจะใช้วิธีลักษณะของวัตถุที่มีความแหลมตรงปลายนี่นะครับ นี่เป็นรอยพับเลยครับ ผมจะใช้วิธี Offset Surface แล้วก็ไม่เลือก Solid นะครับ ผมกลับทิศทางศรโดยคลิกที่ Surface เลือกไม่เลือก Solid นะครับ ถ้ากด Loop นี่ ตรงนี้นะครับ Surface ที่ได้ด้านล่างจะมี Iso Curve Iso Curve ที่เท่ากับ Surface ต้นกำเนิดนะครับ ผมกดโหลดไปด้วยก็ได้ หนา ศูนย์จุดหก เห็นไหมครับว่าผมได้ Surface เกิดมาด้านล่างนี่ความหนา ศูนย์จุดหก ผมขอคัด Surface ด้านบนไปก่อน หลังจากที่ผมได้ Surface ตรงนี้มาแล้ว ผมขอลบเส้นที่ใช้สร้าง Surface อันบนออกไปนะครับ ลบไปก่อน Surface ที่ได้มาใหม่นี่ปลายแตกครับ ปลายพับ มีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำไว้ก็คือคำสั่งเนี่ยนะครับ คำสั่ง Duplicate Edge เป็นการลอกเส้นออกมาจาก Surface นะครับ เส้น Edge ของ Surface เห็นไหมครับว่าผมลอกเส้นมา คลิกขวาเรียกคำสั่งซ้ำ เห็นไหมครับผมได้เส้นมา ได้เส้นมาจากเส้น Edge ของ Surface นี่นะครับ หลังจากนั้นผมจะเลือกคำสั่งนี้ครับ เป็นการ extract iso curve ครับ เป็นการลอกเส้นออกมาจาก iso curve ของ Surface อยู่ในหมวดนี้เหมือนกันนะครับ ในหมวดของ Curve from Object เนี่ยครับ คำสั่งนี้ในการลอกเส้น สามารถสลับแกน U และแกน V ได้ครับ เห็นไหมครับ ผมขอเลือกแกน V นะครับ สักสองเส้น ผมลบ Surface นี้ทิ้งไป ผมขอเลือกสองเส้นแล้วใช้คำสั่ง trim นะครับ trim ไม่ได้ ไม่เป็นไร ผมขอดัด point เอาแล้วกัน ลบจุดนี้ออก เอามา snap กันเรียก point มาลบจุดนี้ออก มา snap กัน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เส้นที่จะมาสร้าง Curve Network สำหรับ Surface ด้านล่างที่ผม offset มาใหม่นะครับ เพื่อแก้ปัญหาของ Surface ที่พับกันเมื่อกี้ ผมสร้าง Curve Network ใหม่ โอเคครับ ผมลบเส้นที่ได้ออกไป ผม Ctrl V หรือว่า Paste เพื่อวาง Surface ด้านบนที่ผมคัดไว้นะครับ พอดีเวลากำลังจะครบ สิบห้า นาที เดี๋ยวผมขอขึ้นเป็นวิดีโอใหม่เลยนะครับ